แค่ตัว
เรากันยังไงอ่ะ
ไอ้ดอนมึงช่วยดิมึงยืนมองอะไรพี่เห็น
สายป่า
skill 3อันที่อยู่ข้างปุ่มโจมตีไหม
skill สามอันที่อยู่ข้างผมโจมตีเห็น
อ่ะน่าพี่ต้องกดด้วยพี่ กูว่าถ้ากูไม่ทำให้พี่เขาฆ่าได้กูนอนไม่หลับว่ะพี่
อ๋ออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พี่อติเลยพี่
พี่จะตีเลยเออพี่แหละเอามาแน่แล้วก็นะครับผมนะครับนี่ครับผมโอ้ยินดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแบกวันนี้จะเป็นการที่โคตรพ่อโคตรแม่แบกนะครับเราจะมาแบกนักร้องวง Tilly Birds ได้ข่าวว่าพี่แกไม่เคยเล่นเกมนี้เลยเดี๋ยวมาดูความสนุกสนานในวันนี้กันดีกว่าว่าจะบรรลัยขนาดไหน
ใจฉัน
ให้ดู
เอาเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
เฮ็ดเค
ฉันเล่น
ดนตรีสดว่ะ
เกินเส้นไปเธอรับได้ไหมทีเดียวขึ้นไป
โอ้สุดยอดเลยพี่ถ้าพี่
พี่ต้องเป็น
เป็นเพื่อนเล่น
ร้อง
ROV ครับผม
อย่างพอเลยแสดงว่าตอนเล่นเกมเก่งแน่นอนไม่ต้องกลัวไหม
ตอนนี้กูรู้สึกว่าไม่เล่นแล้วได้ไหมนั่งฟังพี่เขาร้องเดียวได้ไหม
อ๋อไม่ต้องเล่นแล้วนะ
เออพี่เล่นตัวอะไรกันครับ
ผมเป็น Warrior ครับผมเป็น Warrior ครับ
อะไรคือ warrior พี่
เล่นตัวซานิสใช่ไหม
อ๋อซานิสโอเค
อืม
วาวไฮ
วอลไฮ
ใช่บาวไฮ
วอลไฮ
ผมเป็นตัวแดงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยชื่ออะไรเรา
ใช่เนี่ยนนท์มึงไปเดินกับพี่ไมโลจบโอ้โหอย่างชอบยศ
อ๋อ
ต้องคู่กับทีมสีแดงใช่ป่ะ
สามอัน
สบายเห็นไหมบอกแล้วเนี่ย
นั่นแหละครับ
สบาย นี่ไงผมช่วยนี่ก่อน
สวย
เนี่ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่บิลลี่ไปบนเลยพี่ข้างบนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเลือดรถอ่ะอุ้ยชิบหายชิบหายจะตายแล้วเจ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตายแล้ว
พี่ไปให้ป้อมตีทำไม
เฮ้ย อะไรวะ
ผมไม่ได้บอกพี่ไงเป็นแผนแหละเพราะว่าให้มันตายใจก่อนไงแบบเดินเข้าไปอุ้ย
อ๋อ
นี่เล่นไม่เป็นนี่หว่าอะไรเงี้ย
ไม่ตายใจไอ
เฮ้ยไปสู้เขาแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
แค่ตัว
เรากันยังไงอ่ะ
มัน
แล้วกันยังไงอ่ะมันยิงเราตายอ่ะ
จะมี พี่ห้ามเข้าไปในป้อมพี่
อ๋อห้ามเข้าไปในป้อมเหรอ
ป้อมมาอย่าตีคนเดียว
ใช่
อ๋อไม่เป็น
ใช่ใช่
เอ็นดูคิกซี่เอ้ยเอ็นดูด้วยว่ะ
เฮ้ยพี่ เอ็นดิวคิกกี้
ใส่แล้ว
ดีเลยพี่ตีป้อมเลยพี่
พี่นำไปนะ
ไอ้ดอนมึงช่วยดิมึงยืนมองอะไร
สายป่า
รอกันดิโอ้โหทำไมมึงลนลานไว้ใจเย็นดิต้องนิ่งดิ
กูว่าถ้ากูไม่ทำให้พี่เขาฆ่าได้กูนอนไม่หลับว่ะพี่เรามารวมตัว5 คนสักรอบไหม
เหรอเฮ้ยได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้ค่าอยู่แล้ว
พี่เติร์ดตามผมมาพี่มาดิ
เออเดินตามกันเลยเดินตามกันเลย
เออ เดี๋ยวคุณนนท์อยู่ไหนคุณนนท์คือตัวอะไรอ่ะ
นี่นะ
โอ้พี่ผมใจร้าวพี่
ผมไอตัวถือขวานนะพี่ถือค้อนอะ
เอาใจแล้วคุณไม้อยู่ไหนเดี๋ยว
skill เลยพี่ข้ามมาเลยพี่ skill ยับมาเลย
ไอพี่ข้ามเลยเนี่ยเอา skill อะไรมี skill อะไรใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลยเออนี่เห็นไหมผมบอกแล้วเราต่อให้เขา
พิกซี่โดนไล่ตี
เอ้ยเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเขาต่อให้เฉยพี่
โอ้ยตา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 ย
เอาตายแล้ว
ตาย
ไม่มีล้างว่ะไม่มีล้างไหวไหมหนีหนีเฮ้ยได้หมดเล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 ย
กูไหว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 
ไม่มีล้างไงเมื่อกี้ได้หมดเลยได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมพี่เราจะชนะแล้วมันตายเขาตายสี่คนเลยทีมนู้นอะ
ตายแล้ว
พี่เติร์ดฟังผมนะพี่พี่เห็น skill 3อันที่อยู่ข้างปุ่มโจมตีไหม
skill สามอันที่อยู่ข้างผมโจมตีเห็น
น่าพี่ต้องกดด้วยพี่
ไม่เรากดแล้ว เรากดแล้วเนี่ยเรากดแล้วเนี่ย
พี่ลองกดเลยพี่ลองกดก่อน
พี่เรากด
นั่นแหละอย่างนั้นเลย
ก่อนพี่เรากด พี่กด skill แรกโชว์ผมก่อนพี่กด
อ่ะ
skill เนี่ยถ้าพี่ปา
เนี่ย
เราเรียวสอง
ใส่มันใช่ไหมเลือดมันก็จะลด
เราเรียวอาร์ตสอง
แต่พี่กด skill สองกด
Control
skill สอง
skill สองกดไม่ได้
มันคูดาวพี่
ลากพี่ต้องลาก
ต้องลากไงอ่ะลากอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ยังไม่ up skill พี่จะใช้ได้ยังไง
อ๋อ
กดยังไงกดไม่เป็นอ่ะ
กดบวกกดบวก
กดบวกเห็นไหมบวกอ่ะ
บวก อ๋อบวกอ่ะบวก
เอ้าพี่นั่งอยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ยพี่3 คนน่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมพี่ไม่บอกเขา พี่ให้เขาไอ้นี่อยู่คนเดียวได้ยังไงโอ้โหพี่แกล้งเพื่อนพี่เหรอ
ผมก็ยังใหม่พี่ผมก็ยังใหม่ตัวเองให้รอดก่อน
บอกแล้วว่าสองคนเนี้ยมันเล่นกันคือมันกดบวกได้กี่รอบอ่ะ
ไอ้ยาเกิน มัน
กดกอยหมดเลยพี่กอยหมดเลย
ถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นให้กดพี่กดเลยพี่กดเลย
ไปเหงา
ไอ้ที่นับถอยหลังนี่คืออะไรอ่ะ
ไอพี่เลือดน้อยแล้วพี่กลับบ้านไปเลยพี่
ดาวพี่ติด
ร้อยบาท
กูดาว
โอเค
อ้าวไม่ทันเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองลาก skill สองพี่ลองลาก
อะไรกันน่ะอะไรกันน่ะอะไรกันน่ะ
skill สอง พี่ลากใครลากอะพี่กดค้างแล้ว
เก่งว่ะ
ลากยังไงอ่ะ
ลากอะพี่ อ่ะลากก็ปล่อยพี่ลากก็ปล่อยเลยปล่อย
อย่างไอ้นี่ไม่ได้หรอก
ลากแล้วเรากดทิ้งเหรอ
พวกเนี้ยมันไม่มีประโยชน์
นั่นแหละพี่แบบนั้นเลย
ได้พี่ตอนนี้เราต้องกลับบ้านพี่บ้านเราแตกพี่
พี่เราไปยัดเดินไอ้นี่ไปก่อนพี่
เลือดเยอะจังเลย
มาประมาณ
เอาไปไหนวะ
ไหววะไหววะ
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
มาดิปะ
ตายหมดแล้วพี่ตายหมดแล้วเนี่ย
มาเลยพี่ไปเลยสู้เลย
สู้ไม่ได้พี่สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย กลัวแล้วเนี่ยกลัวแล้ว
นั่นแหละพี่ไปสามคนเลยพี่นั่นแหละสองคนนั่นไปเลย
สู้ไม่ได้เลยเห็นไหม ไปเลยพี่ไปดันป้อมเลยพี่ชนะแล้วเนี่ยถ้าพี่ดันป้อมได้ตีป้อมมันแตกอะ
จริงพี่ดันชนะเลยพี่ไปเลยไปเลย
เอาไปมาลงมาดันป้อมดันป้อมมา
ไปไป
เฮ้ยไปวะเอาวะ
พี่อย่าเข้าก่อนทีพี่ไม่รีบออกมาก่อน
อุ้ยแดง
เฮ้ย นี่มึงแพ้ นะคนที่มึงไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยไอทีมนู้นน่ะ
ให้พี่ตีให้พี่ตีคนเดียว
ว่ะเดี๋ยวเฮ้ยดูดิ เฮ้ย เห็นไหม ตายแน่ไอพวกนั้นต้องแบบ ต้องทำอะไรดีวะ
สิ่งที่พี่ขาดคือพี่ไม่รู้เลยพี่ตอนนี้พี่รู้แล้วไง
โอเคผมค่อนข้างเริ่มจะเข้าใจอะไรบางอย่าง
ทำไมมันดูขาดเยอะอย่างวะอันเนี้ย
แป๊บนึงนะเราห้าคนนี้คือใครพี่
เฮ้ย น่าดิ
นั่นคือยีนแลบหมดเลยครับ
อ๋อทั้งห้าคนเลยเหรอพี่
คนแรกชื่อเหน่งครับเป็นผู้จัดการวงด้วยแล้วก็พี่ฮอนพี่โจพี่เคนแล้วก็พี่หมีครับครับ
อ๋อเป็นทีมงานทุกทีมหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
พี่รู้สึกอยากซัดคนไหนที่ในเกม
ผมขอซัด พี่เหน่งก่อนเลยแล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวผมช่วยกันชงให้พี่เลยให้พี่ฆ่าคนเดียวเลยกดเลย
โอเคไป let's go let's go
ไอ้เนี่ยโอ้โหตำแหน่งเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยวอลเลอร์ด้วย
โอ้โห
โอ้ยพี่ฆ่าเขาก็เล่นไปหมดเลยนี่
โล เ
เอสเลเจนด์ด้วย
หว่า
ฮียทีมโลโหดเลยวะ
ไอ้นี่
เชี่ยโลกแม่งตันหมดเลย
เอาแล้ว
แปลว่าอะไร
เขาแค่เล่นเยอะพี่เขาพี่ไม่มีเวลาเล่นไงพี่ทำงานอย่างเดียวไงเขาแบบเขาเซียนไง
พี่ลุงโจที่เดิม
พี่ดีแล้วพี่ดีไป
9แบบ โอ้ด้านไหนก็วิ่ง
เฮียเฮ้ยทำไรนี่ใหญ่เลยว่ะเฮียพี่กูโดน
กดอันนี้เยอะกดอันนี้เยอะบวกอะบวกบวกอะ
พี่เบิร์ดกูโดน ไอ้รอพี่กลับบ้านเลยพี่กลับบ้านเลยโอ้โห
พี่ต้องไปเคยแบบว่าทำอะไรเขาไม่ชอบแน่เลยพี่
มันไปได้นะ
แค้นน่ะก็เลยมาลงเกมนี้ไงมาลงกับเกมนี้เลยเฮ้ยไม่รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
นักเบสต้องมาอีก
โอ้ my god
อะไรอะอะไรอะ
โอ้ย
เออถึงวันเลย
กูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่ขวางมันป้อไว้
ไปเลยเบิร์ดไปเลยไปเลย
หนีแหละ
ไปเลยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไปเลยเออพี่เบิร์ดได้ฆ่าเห็นป่ะพี่เบิร์ดได้ฆ่าดิ
เฮ้ยต่อ เฮ้ย
ไหวพี่เบิร์ดถอยพี่
เบิร์ดไม่ใช่เบิร์ด
เรียกตามชื่อไงเดี๋ยวสับสนโอ้โหเราต่อให้ต้องมีแก้แค้นแหละแบบนี้ต้องมีแก้แล้ว
เดี๋ยวทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเราเล่นกันเองพี่คือเขาบอกว่าขอแค่เข้ามาตบพวกเรา5 คนพอแล้วเขาพอแล้วตาเดียว
อ๋อแค่นั้นไปแล้วก็พอเลย
ทีมงานเหมือนแบบเดินมาแบบเดินมาตบหัวทุกคนแล้วก็ไป <laughs> เพี้ยหนึ่งทีก็ไปแล้ว
ใช้งานเยอะเหรอ สักทีดิ
ไม่ไปเลนอื่นมาแต่เลนกลางเนี่ยโอ้โห
ไม่ไปเลนอื่นเลยเห็นไหม มันอยากมาฟังเพลงไง เดี๋ยวต้องจัดให้สักเพลงหนึ่งเดี๋ยวก่อน
พี่ร้องให้มันพี่มันจะได้ไปอีกที
ไอ้ไม้เล่นเลยไหมมีรีเลือดมีรีเลือด
กูไหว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 กูให้ทั้งทีมกูให้ทั้งทีมกดเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน warp ด้วยว่ามัน warp ใส่ด้วยว่าใช่แหละมันดักเราแล้วไอ้ไม้ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ไม้ตีเลย
มึงดักเหรอมึงเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอ
ตีต่อดักอะไรเลย อะไรอะอะไรอะเอาดึงเลยเอาดึงเลยอะเอาดึงเลยเอาดึงเลยอะมาดิ อ๋ออะไรอะ
พี่อติเลยพี่คว้าไปเลยพี่คว้า
อะไรอะ พี่จะตีเลย พี่แหละพี่จะตีเลย
สวยสวยคว้าไปเลยพี่คว้าสวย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 
พี่แหละสวยดิอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยตัวพี่เล่นไปแล้วพี่วิลลี่เล่นไปแล้ว
เออ กด warp กด warp กด warp เนี่ย
warp ด้วยพี่เนี่ย warp งี้นี่อย่างนี้พี่
อย่างนั้นแหละพี่กดรัวๆกดรัวๆ
รัวๆเลยรัวๆเลย
ไงอะ วับ
ตายพี่มาแล้วไอ้ไม้จะตายนะ
อุ้ยเหี้ยไม่ตาย
มึงจะตายนะ มันเป็นการทำความลบศพพี่ มันกดตัว F เวลาเล่นเกมอื่นเห็นไหม เอ้ย จะได้อีกแล้วดูดิ โคตรง่ายเลย แต่พีเตอร์ยังไม่ได้ค่ายนะถ้าหลุดไปอย่างงี้นี่คือแบบไอ้นี่เลยนะนอนไม่หลับนะเนี่ย
หรือพี่อยากจะต่อ
ใช่ต้องให้พีเตอร์ฆ่าบ้างใช่ป่ะเนี่ย
เติร์ดครับเติร์ด
นี่ผมอยากเห็นพี่เติร์กแบบไปวิ่งไล่ตบเขามากเลยพี่จริงๆ
พีเตอร์อ๋อพีเตอร์
เติร์ด
แบบนี้ก็ฮานะแล้วพี่ต้อง
คุณนนท์
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆแบบเปลี่ยนชื่อ
สนุกดีเหมือนกัน
พี่ชื่ออะไรนะพี่เติร์กตอนนี้มีสามชื่อแล้วเนี่ย
โอ้ยหลัก
เติร์ดครับเติร์ด
เติร์กใช่ไหมพี่
เติร์ดชื่อ
มาพี่มาเราเดินสี่เลยพี่รวมพลังรวมพลัง
ไหนมาแล้วมาโอเค มาพี่มาเดี๋ยวผมไปนี่ให้
ไปพี่เอาไปเลยพี่ตามไปเลยตามไปเลย
ตามมาเลยพี่ตามมาเลย
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย skill เลยพี่ skill
นี่ไงตุกมาแล้วตุกมาแล้วเรียบร้อยมีฮิวเลือดพี่เข้ามาเลย พี่มี
พี่ไถสวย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 
โอเคโอเคเห็นไหม
เรากด warp รอพี่กด
เอ้ยกูนี่พี่มายืนอย่างนี้พี่
มาแล้ว
พี่เติ้ลอย่าเข้าไปคนเดียว
เฮียพี่ก็ตายไปแล้วว่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ย
no no อุ้ย
กดจอบ
อะไรอะไร
สู้เลยพี่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันพี่ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยสบายเราชนะแล้วพี่เราชนะแล้ว แล้วไปพี่เราไปวับเราต้องไปทำความเคารพหน้าป้อมมันด้วยนี่
ได้ฮะอย่างนี้เหรอ
อย่างงี้พี่อย่างงี้เลย สวยพี่
อันนี้เป็นโรคอะพี่เป็นโรคชักกระตุกเลย
คลิปป้อมมันตีให้เราชนะพี่เห็นไหมโธ่ ไม่ได้เลยเลยวะแบบนี้ ให้ดักตั้ง2 เกมโดนดัก2 เกมเลยนะเว้ยเนี่ย
ไอริโป้เล่นหนุกอ่ะชอบ
บอกแล้วหนุก
มันแบบฟาดรัวดิ
ที่พี่กดกันแต่ละตัวมันเป็นตัวที่เขาใช้แข่งอะไรไหมพี่
ตัวใช้แข่งเลยมีคิกซี่ด้วยคิกซี่ตัวใช้แข่งเลย
ต้องฝึกอีกต่อไป
อ๋อแสดงว่ามีโอกาสกลับมาเล่นอีกใช่ไหมพี่
ก็จริงๆรู้สึกตอนเนี้ยเป้าหมายชีวิตหนึ่งเราที่เราตั้ง
สนุกดีมากนะ
การฝึกแล้วก็ไป
แข่งไอ้นี่แหละ
ตบยินแหละ
ไปจัดการผู้จัดการวงตัวเองก่อนโอ้โหมันเปิดโลกมาก
เปลี่ยนเซิร์ฟ
เฮ้ยมันก็หนุกดีนะ
ทุกคนก็สักวันนะผมเราก็จะรวมทีมกันใหม่แล้วก็ไปตบทีมงานผู้จัดการเขาด้วยผม
สักวัน
เอ้ย
ขอฝึกสัก ปีหนึ่ง
บอกแล้วจริงๆว่าอ่อนให้
ปีหนึ่งเหรอพี่
ถ้าพี่ฝึกปีงนี่พี่ตบได้ทุกคนเลยนะเนี่ย
ถ้าปีหนึ่งผมก็ตบได้ทุกคนนะ
อ่อนให้เนี่ยเอาจริง
ขอบคุณ คุณดอนไปนะครับ
ครับ
สนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากพี่สนุกมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาเล่นกันครับขอบคุณที่ชวนมานะครับขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันพี่
เจอกันครับ คุณนนท์